หยุดนะเว้ย
แก้วฆ่าหลานทำไม
จำเลยยืนกรานว่าไม่ได้ฆ่า แต่หลักฐานมีดกับเลือดเด็กในมือจำเลย ถือเป็นหลักฐานที่เชื่อได้ว่าจำเลยลงมือฆ่าเด็ก พิพากษาให้ประหารชีวิตจำเลย
เหมอยู่ไหมจ๊ะ
มีคนมาหาอยู่หน้าบ้านอะ
ความตายไม่น่ากลัวหรอก แต่การหันหลังให้กับคุณงามความดีต่างหากที่น่ากลัวกว่า